หนูอยากจะบอกพ่อว่าหนูรักและคิดถึงพ่ออยากเจอพ่อ อยากให้พ่อรักหนูเหมือนที่หนูรักเขาบ้าง หนูไม่รู้จะพูดอะไรเลยเพราะหนูก็คิดอะไรไม่ออกเลยอะการที่เป็นแบบเนี้ยหนูไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดีเลย เนี่ยเพิ่งครั้งแรกเลย หนูก็คิดเหมือนกันนะว่า แล้วทำให้หนูเกิดทำไม พอให้หนูเกิดเสร็จแล้วก็ทิ้งหนู หนูก็ไม่รู้ว่าหนูทำผิดอะไรทำไมเขาต้องทิ้งหนูด้วย พยายามติดต่อเขามาตลอดก็ติดต่อไม่ได้
เหรอ ติดต่อยังไงครับ
ก็คืออย่างเป็นมีเฟซเนี่ยหนู add เฟซไปหาเขาเขาก็ไม่ตอบรับหนูไม่อะไร
อ๋อ
เขาพูดมาว่าเขาก็รักหนู
เหรอ
แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจริงหรือปลอมว่าเขารัก
รายการอีเต้ยอีจันขอชี้แจงให้ชัดเจนว่า ซีรีส์ความหวังคนคุกเราไม่มีเจตนาในการสร้างความสงสารหรือเรียกร้องความเห็นใจให้กับผู้ต้องขังและเราไม่ได้มองว่านักโทษคือเหยื่อของสังคม แต่เราเชื่อว่าในความผิดพลาดของใครคนหนึ่งยังมีบทเรียนที่คนทั้งสังคมสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อสนับสนุนให้ใครผิดซ้ำแต่เพื่อเตือนใจและสะท้อนผลลัพธ์ของการกระทำโดยเฉพาะสำหรับเยาวชนหรือใครก็ตามที่กำลังลังเลในเส้นทางชีวิตเราอยากให้เห็นชัดเจนว่าการกระทำผิดกฎหมายมีราคาที่ต้องจ่าย และบางครั้งราคานั้นก็คือการเสียคนที่เรารักไปตลอดชีวิต เราเข้าใจและเคารพทุกความรู้สึกของครอบครัวผู้เสียหายรวมถึงครอบครัวของผู้กระทำผิดที่อาจไม่ได้เลือกให้ชีวิตมาเป็นแบบนี้ ทุกการตัดสินใจของทีมงานยึดหลักความยินยอมและความปลอดภัยของทุกฝ่ายเป็นสำคัญ เราเพียงขอทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดอีกมุมของความจริงในสังคมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถึงเวลารับฟังความหวังจากนยเบียร์แล้วละครับนักโทษคดีรับของโจร กับโทษจำคุกแปดปี แม้วันนี้เธอจะอยู่หลังกำแพงสูงแต่สิ่งที่ยังไม่เคยถูกจองจำไว้ได้เลยนั่นก็คือหัวใจในฐานะลูกที่ยังคิดถึงพ่อเสมอ ภารกิจครั้งนี้ความผิดของเธอก็ยังเป็นความผิดที่ต้องรับโทษเหมือนเดิมแต่ในมุมของความเป็นจริงเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอก็มีสิทธิ์ที่จะหวัง อีเต้ยอีจันก็เป็นเพียงคนนอกคนหนึ่งที่ยื่นโอกาสเล็กๆให้กับความหวังของเธอได้มีทางเดินต่อนะครับ เราอยู่กับคุณแม่มาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมก็ผูกพันมากรักกันมาก
ใช่ค่ะตั้งแต่เกิด ใช่ค่ะ
แล้ว เราไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลย
ตอนแรกไม่เคยเห็น แล้วทีนี้ว่าคนโตเขาก็บอกว่าพ่อเองทำงานอยู่ที่นี่นะ พ่อเองชื่อนี้ เองลองไปดูซิ หนูก็ไปนะ เขาก็บอกว่าเออมีคนนี้อยู่นะชื่อนี้แต่เขาออกไปแล้ว หนูก็ถามเขาว่าที่อยู่เขาอยู่ตรงไหนอะไร หนูไปตามหาเอง
เลย
เพราะว่ามันอยู่ในอ่างทอง หนูยังตามหาได้
อ๋อเหรอ พ่อเป็นคนอ่างทองเหรอครับ
พ่อเป็นคนแม่เล่าให้ฟังว่าพ่อเป็นคนอยุธยาอำเภออุทัย
อ๋อ
หนูก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรตรงนี้มาก
อืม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 
แล้วทีนี้พอเขาหนูตามหาตามที่อยู่เขาให้มา หนูก็เจอ เจอเขาแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว
ได้เจอได้คุยกันไหม
ได้คุยกัน
ตอนอายุเท่าไหร่
สิบห้าย่างสิบหก
สิบห้าย่างสิบหก
ตอนนั้นหนูเริ่ม ไม่ได้เรียนแล้วเริ่มแบบว่าเที่ยวติดเพื่อนอะไรอย่างนี้
เที่ยวอ๋อ
ก็คือเราใช้โอกาสนั้นช่วงที่ว่าเราเที่ยวเราอยู่ข้างนอกเราก็ตามหาเขาไปในตัวเพราะ
เหรอ แล้วได้คุยอะไรกับคุณพ่อ
ก็ถามว่า พ่อทำไมต้องทิ้งหนูมาด้วย เออพ่อพ่อไม่รู้หรอว่าแม่มีหนูเขาก็บอกเขารู้แล้วถามทำไมพ่อไม่เคยไปหาหนูเลยพ่อคือพ่อไม่ได้ตั้งใจให้หนูเกิดหรือยังไงเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของอดีตเขาไม่อยากพูดหนูก็ไม่รื้อฟื้นอะไร
อืม
ก็เลยถามคำคำนึงว่าพ่อยังคิดว่าหนูเป็นลูกอยู่ไหม เขาบอกว่าก็ยังเป็นลูกอยู่ยังไงก็ลูกพ่อ พูดแค่นั้นน่ะ
ไปเจอกันที่ไหน
ที่บ้านแฟนใหม่เขาค่ะ
เหรอเราไปบุกถึงบ้านแฟนใหม่เขาเลย
เพราะหนูอยากเจอหนูก็กล้าเข้าไปหนูก็ไม่ได้กลัวอะไรแล้วหนูเพราะว่าหนูไปดีหนูแค่ไปอยากไปเห็นหน้าพ่อ
ที่ อ๋อแล้วเราเจอแฟนใหม่พ่อไหมเขาว่าไงมั่ง
เจอ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เหรอเขาใจดี
เขาใจดีมาก
มากด้วย
เขาก็ให้หนูเรียกเขาแม่เหมือนกัน
โอ้เหรอฮะ
แล้วพอหลังจากที่หนูไปทำงานต่างจังหวัดได้ประมาณสองสามเดือนพอหนูย้อนกลับมาหาเขาอีกทีเขาก็บอกเขาเลิกกันไปแล้วแล้ว
อืม
ถามเขาไปอยู่ไหนเขาก็บอกไม่รู้
อืม
แล้วทีนี้หนูมาเจอเฟซเขาอีกทีหนึ่ง มันซึ่งที่โอ้โหหนูก็ตามเขามาหลายปี
โอ้ ตามพอสมควรเหมือนกัน
พอเจอเฟซเขา แล้วเป็นรูปร่างเขาเลยแล้วก็เลยดูข้อมูลเลยนั้นว่าเออเขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ที่อยู่มาตรงที่ว่าอยู่จังหวัดอยุธยาแต่อะไรอำเภอท่าเรือท่าหลวงอะไรนะ แค่นั้นแล้วก็
อยู่อยุธยาเหมือนกันอืม
ค่ะ เขาได้แฟนใหม่อีก
อ๋อได้แฟนใหม่อีก
แล้วทีนี้หนูก็ติดต่อพยายามติดต่อเขามาตลอดก็ติดต่อไม่ได้
เหรอติดต่อยังไงครับ
ก็คืออย่างเป็นมีเฟซนะหนู add เฟซไปหาเขาเขาก็ไม่ตอบรับหนูไม่อะไร
อ๋อ
แล้วทีนี้หนูก็ไม่รู้จะไปตามยังไงถูกเลยเพราะว่าอยุธยาก็ไม่ใช่เมืองเล็ก
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือหนูไม่อยากไปไหนไกลด้วยเพราะตอนนี้ก็เหลือแค่แม่ ก็เลยถามคำคำนึงว่าพ่อยังคิดว่าหนูเป็นลูกอยู่ไหม
คิดถึงพ่อมากไหม
หนูก็คิดถึงทุกวันเลยหนูก็ยังถามแม่เลยบางครั้งหนูถามแม่ว่าแม่แล้วพ่อเขาติดต่อแม่กลับมาบ้างไหมบอกตั้งแต่ทิ้งที่ทิ้งหนูกับแม่ไปเขาไม่เคยติดต่อมาเลยจนหนูหาเจอเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไปเจอพ่อครั้งนั้น ความรู้สึกที่เรายังคงจำไว้ได้มันคือความสุขไหม
มีความสุขอะ ได้ทั้งกอดได้ทั้ง พูดคุยกับเขาก็เหมือนว่า หนู ไงหนูจะบอกว่าไงดีเขา เขาพูดมาว่าเขาก็รักหนู
หรอ
แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจริงหรือปลอมว่าเขารักหนูก็คิดเหมือนกันนะว่า อืมแล้วทำให้หนูเกิดทำไม พอให้หนูเกิดเสร็จแล้วก็ทิ้งหนู หนูก็ไม่รู้ว่าหนูทำผิดอะไรทำไมเขาต้องทิ้งหนูด้วย
ถ้าสมมติเขาดูรายการเต้ยอยู่ ลูกสาวคนนี้อยากฝากอะไรไปถึงคุณพ่อไหมครับ
หนูอยากจะบอกพ่อว่าหนูรักคิดถึงพ่ออยากเจอพ่อ อยากให้พ่อรักหนูเหมือนที่หนูรักเขาบ้าง
ถ้าคำตอบมันอาจจะรักหรืออาจจะไม่รักมันมีผลต่อชีวิตเราขนาดนั้นเลยไหมพี่เบียร์
ไม่ค่ะแต่ขอแค่ให้รู้ว่าเขายังอยู่ แค่นั้นนะหนูก็พอใจแล้ว หนูไม่อยากได้อะไรเลยเพราะว่า หนูไม่ได้ผูกพันอะไรกับเขาแต่หนูก็แค่อยากจะรู้สารทุกข์สุขดิบกับเขาบ้าง
อะไรที่ทำให้เราถึงร้องไห้ขนาดนี้แม้ไม่ได้ผูกพัน
หนู หนูน้อยใจตรงนี้ว่าเขาทำให้เกิดแล้วทำไมเขาไม่มาเหลียวแลดูหนูบ้าง ที่ลูกคนอื่นเขาเลี้ยงได้แต่ทำไมกับหนูแค่คนเดียวเลี้ยงไม่ได้หนูไม่เคยขออะไรเขาเลย
อืม
หนูขอให้เขามาหาหนูบ้างก็ได้ขอให้เขาพูดคุยกับหนูบ้างก็ได้
ทั้งหมดทั้งมวลคือความรู้สึกที่ยังคงค้างในใจในมุมของลูกคนหนึ่งที่เปิดใจกับอีเต้ยอีจันว่าหลังจากวันที่ได้เจอหน้าพ่อครั้งล่าสุดเมื่อสิบห้าปีที่แล้วมันทิ้งคำถามไว้ในใจมากมายแค่ไหนโดยเฉพาะคำบอกรักของพ่อที่เธอจำขึ้นใจแต่เขากลับหายไปในวันที่เธอพยายามไขว่คว้าหานะครับ กลัวหรือกังวลไหมว่าคำว่ารักของเขาในอดีตมันจะเปลี่ยนไปถ้าเขารู้ว่าเราอยู่จุดนี้
หนูก็กังวลเหมือนกันว่า หนูมาอยู่ในนี้ใช่มันเป็นสถานที่ของคนไม่ดีหนูก็กลัวเขาคิดมากไปว่า เออที่เขาบอกว่ารักหนูอ่ะหนูต้องทำตัวดีเขาเคยพูดกับหนูอย่างนี้ว่าพ่อรักหนูนะหนูต้องเป็นเด็กดีนะ
อืม
หนูต้องไม่เกเรแล้วถ้าเขามารู้ว่าหนูอยู่ที่นี่เขาต้องคิดแล้วว่าหนู เป็นเด็กไม่ดีเกเรแน่
ถ้ามันเกิดการตัดสินแบบนั้นขึ้นมาล่ะ
หนูก็ยอมรับได้ แต่หนูขอแค่ให้รู้ว่าเขายังอยู่ดีมีสุข แค่นั้นแหละ ถ้าในฐานะของลูกคนหนึ่งนะคะ ก็อยากจะบอกว่า ไม่ว่าเราจะเป็นลูกแบบไหน แต่ การที่มาอยู่อย่างเนี้ยต้องให้รู้ซึ้งว่าเราทำตัวไม่ดีเอง
อืม
หนูไม่รู้จะพูดอะไรเลย เพราะหนูก็คิดอะไรไม่ออกเลยอะ การที่เป็นแบบเนี้ย
อืม
หนูไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดีเลย เนี่ยเพิ่งครั้งแรกเลย แม่บอกกับหนูว่าเขาเป็นคนอยุธยา
เป็นคนอยุธยาเลย
ใช่
อำเภอ
อำเภออุทัยอะ
อำเภออุทัยเหรอ
ค่ะ
ตำบลรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ เรามีข้อมูลพ่ออะไรบ้างนะครับผม
หนูไม่รู้ที่อยู่เขา ไม่รู้ว่าย่าชื่ออะไร ปู่ชื่ออะไรเลย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยอะ แม่ไม่เคยเล่าประวัติอะไรว่าไปเจอกับพ่อที่ไหนอะไรไงให้ฟังเลย เหมือนเขาจะเกลียดพ่อไปในตัวเลยอะ
เกลียดมาจนถึงทุกวันนี้เลย
ใช่ค่ะก็เขายังว่าหนูเลยบอกว่ามึงจะตามหาพ่อทำไม
อืม
มึงกูคนเดียวไม่พอหรอ
อืม
คิดว่าเขาคงน้อยใจอะมั้งที่หนูตามหาพ่อ แต่ก็แค่อยากจะรู้เฉยๆว่าเขาอยู่ยังไงเป็นยังไง
แต่กี้เราอยากจะบอกแม่ว่าอะไรนะ การที่เรามาตามหาพ่อ
อยากบอกว่าหนูอะอยากเจอพ่อสักครั้ง
อืม
แต่ก็คือว่ายังรักเขาเหมือนเดิม ไม่มีเขาไม่สามารถแย่งความรักจากหนูไปได้อะที่ว่าหนูรักแม่อะ
เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน แต่เต้ยไม่รับปากเลย รับปากไม่ได้เลยว่าปลายทางจะเป็นยังไงนะ
ค่ะ
เนาะ โอเค ไม่รู้ว่า เจ็ด ปีที่เหลือข้างในนี้ จะมีโอกาสได้เจอคุณพ่อหรือเปล่า
ค่ะ
หรือจะมีโอกาสได้ไปเจอในฐานะที่อีเต้ยอีจันไม่ได้ไปตามหา ไม่รู้เลยเนาะ แต่วันนี้เรามารับความหวัง
ค่ะ
มาฟังความหวังกันนะ
ค่ะ
โอเคครับผม ไม่รู้ว่าปลายทางข้างหน้าเราจะเจอกับคำตอบของความหวังนี้หรือไม่ หรือเจอแล้วคำตอบนั้นจะออกมาหน้าไหน หากตัวแปรของต้นทางแห่งความหวังคือสถานะนย ยังไงก็ตามให้เหตุและผลนำทาง สุดท้ายก็เพียงแค่ต้องยอมรับความจริงเท่านั้นเองนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบั ดาวฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้